เทคนิคในการจัดการความเครียดความกังวลใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือเราเราต้องดูก่อนว่าทำไมเราถึงเครียดทำไมเราถึงกังวล
อืม
ถ้าหากว่า checklist ครบ Money Management อยู่ในความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ ที่เหลือเราก็วางไม้และวางใจ
หลายๆคนเนี่ยเคยเป็นแน่นอนว่าเป็นแบบเทรดเดอร์แล้วทำไมมันกังวลมันเครียดนะคะ อาจารย์เต้ยเคยอยู่ในสภาวะนั้นไหมก่อนแบบอดีตก่อนที่จะมาแบบเป็นคนที่เทรดแล้วใจเบาสบายชิลๆแบบเนี้ยเคยแบบเคยเครียดเคยกังวลไหมคะอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
เคย เคยค่ะ
อืม
ก็จริงๆแล้วเราตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเป็นเทรดเดอร์แล้วกัน
ค่ะ
ความเครียดความกังวลเนี่ยตั้งแต่ที่แบบเงินอะออกจากกระเป๋าเราไปอยู่ในพอร์ตอะ
<chuckles> อ๋อเริ่มตั้งแต่เติมเลยใช่ไหมคะ
เริ่มแต่เติมเงินเลย
เติมปุ๊บ
เออใช่ตั้งแต่ที่แบบเติมเงินเข้าไปอยู่ในพอร์ตเลยอันนั้นคือความกังวลก็คือมาละคือเงินอยู่ในบัญชีอ่ะ
เครียดปั๊บ โอเค ค่ะ
มันเป็นความคุ้นชินที่เรารู้ว่าเงินอยู่ในบัญชีเราใช่ไหมมันก็ปลอดภัยอย่างเงี้ยใช่ปะพอเราเติมเข้าไปอยู่ในพอร์ตซึ่งเราคือก็เลยถึงบอกไงว่าเข้าใจทุกคนเลยอะที่แบบเอ้ยต้องมาเปิดบัญชีต้องมาเทรดอะแล้วแบบไม่มั่นใจนู่นนี่นั่นก็ตอบตรงๆเลยว่าเข้าใจเลยเพราะเราเองก็เป็นมาก่อน
อืม อ่า อืม อืม อื ม เคยเป็นมาก่อนค่ะ
จริงไหม เนาะดังนั้นเนี่ยเราก็เราก็เลยบอกว่าเข้าใจทุกคนเลยนะ แล้วตอนนี้คือเราก็ใช้หลักประกันของเราในการยืนยัน เพราะว่าเราคือคนที่แบบเออใช้โบรกเกอร์นี้อยู่ไงใช้
อืมอืมอืม
เอ็กซ์ ที บี อยู่นะ แล้วเงินของเราอยู่ในเนี้ยแบบมหาศาล
เยอะมาก <chuckles>
เยอะมาก ใช่ไหมคะดังนั้นก็เลยแบบเออใช้ตัวเองเป็นหลักประกันเป็นหลักยืนยันในการดูแลทุกคนในไทยเนาะดังนั้นเนี่ยกังวลมาก
อ่า ค่ะ อืมอืม
แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้มันก็แค่กังวลอะ
อืม
สุดท้ายเราก็มาเทรดใช่ไหมเวลาเทรดก็กังวลกังวลนะ
<chuckles>
คือความกังวลนี่จะไม่ใช่ว่าเงินเราจากบัญชีเทรดเอ้ยจากจากบัญชีเข้าเข้าพอร์ตแล้วนะกังวลว่ากูจะเทรดได้ไหม
ค่ะ อืมอืม
จะได้กำไรไหมแล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่กดเทรด
แบบ เงินจะหายไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วแล้วเวลาไอ้เงินจะหายไหมไม่ได้หมายความว่าเขาจะโกงเราหรือเปล่าหรือโบกจะปิวอะจะหายไหมคือไม่ได้มีความคิดอันนั้นมีความคิดที่ว่าเราเนี่ยแหละจะมีความสามารถในการเทรด
อ่า จะเทรดหาย <chuckles>
ทำเงินได้หรือเปล่าหรือมันจะหมดไหมคือก็เครียดก็กังวลนะคะ
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
มีเครียดค่ะแล้วก็เฝ้าถ้าเกิดว่าเทรดอยู่จำได้เลยตอนที่แบบเป็นสัปดาห์แรกอะเป็นเทรดเดอร์มือใหม่แบบใหม่มากอะคือเติมเงินไปอะนั่งเฝ้าเลยทุกวันเฝ้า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 คิดว่าจะได้กำไรจากการเทรดใช่ไหม
อืม อืมอืม
คือเฝ้าแต่ละวันคือแบบแดงเพิ่มขึ้นแดงเพิ่มขึ้นแดงเพิ่มขึ้นไม่เคยแบบจะเห็นแบบกำกำไรจริงๆเลยอะไรเงี้ยใช่ก็คือเครียดเครียดมากพอเสียก็เติมเงินก็เครียดอีกพอเสียก็เติมเงินก็เครียดอีกเราเคยทุกครั้งที่เราเติมเงินอ่ะเราจะคิดเสมอว่าเราจะไปเอาไอ้ที่ขาดทุนอะกลับคืนมา
อ่า อืมอืมอืม ค่ะ อ่า
เออแต่เราอ่ะไม่ได้คิดเลยว่าความรู้เราอ่ะมันไม่ได้มีความสามารถในการที่ไปเอาเงินที่เสียไปกลับคืนมาด้วยซ้ำเพราะว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะลองคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ดูนะ
อืมอืม ค่ะ
สมมุติว่าไอ้เงินที่หายไปอ่ะมันมันคือหายไปเลยแบบติดลบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
เราฝากเงินใหม่เราจะไปแบบเอาเราก็เหมือนกับว่าพอเราฝากเงินใหม่สมมติว่าเราเราเติมไปห้าพันเหรียญใช่ไหม เติมไปห้าพันเหรียญแล้วไอ้ห้าพันเหรียญเนี่ยมันหายไปเท่ากับเราลบร้อยเปอร์เซ็นต์คือไม่ไม่เหลือไม่เหลือเลยมันหมดอะ
อืม อืม ๆ
จริงปะ
จริง
แล้วเราอะก็เติมใหม่ห้าพันเหรียญเพื่อที่จะไปเทรดเอาอีห้าพันเหรียญคืนอะ
ค่ะ อืม
เราคิดดูว่าเราต้องใช้พละกำลังขนาดไหนเพื่อทำให้เรากลับมาบวกอะ
เหมือนเราไปเริ่มจากติดลบ
ใช่เราเริ่มจากติดลบอะไอตัวติดลบอะเป็นตัวเป็นสารตั้งต้นในการเทรดอะ
อืม อืม
มันกดดันไหมล่ะทุกครั้งกว่าจะเทรดกว่าจะกดแต่ละไม้อะไรเงี้ย
อาก็ยิ่งกดดันไปอีก
เครียด
ค่ะ
ใช่ก็คือเครียดมากยิ่งแบบจะต้องเทรดกลับมาคือยิ่งเครียดกลายเป็นว่าเทรดไปเทรดมาก็ไม่รอดเหมือนกันเติมใหม่เพื่อจะเทรดให้ได้เงินคืนก็หายไปอีกเอาใหม่ตั้งต้นใหม่
อืมๆ อืม อืม
คือเราแบบไม่ได้โฟกัสเลยว่าเฮ้ยความรู้เราเนี่ยมันยังไม่เพียงพอที่จะไปทำอย่างนั้นได้เลยอืม
อื มค่ะโอ้โฮ อ่า แน่นอนทุกคนก็คืออย่างที่อาจารย์เต้ยเล่า เรื่อง ซึ่งหลาย ๆ ครั้งถ้าเราดูไลฟ์เนาะ อาจารย์เต้ยก็เคยเล่าแบบเครียดขนาดว่านอนไม่ได้ด้วยซ้ำ
อืม
ต้องสะดุ้งตื่นมาดูไม้ อะไรอย่างงี้เนาะก็คือ
ใช่อันนั้นอันนั้นตอนช่วงอาการหนักมากๆอืม
เออ คือผ่านมาหมดแล้วนะคะ ทีนี้อะค่ะ แบบสาเหตุหลัก ๆ แล้วกันว่า ที่ ที่เรา ที่คนทั่วไปเครียด หรืออาจารย์เต้ยเองที่เคยเป็นน่ะค่ะ
อืม
สาเหตุมันเกิดจากอะไร อย่างเมื่อกี้แบมได้ยินแล้วว่า อะ เทคนิคเราอาจจะแบบไม่ค่อยดี ทำให้เราไม่มั่นใจ เราก็เลยเครียด
อืม
แล้วสาเหตุหลัก ๆ ที่ ที่เคยได้ยินมาหรือเคยเจอมาเนี่ยมีอะไรบ้างคะ?
สาเหตุหลักๆของความเครียดอะน่าจะเป็นแบบสิ่งที่เราต้องการคืออะไรคือเงินเราก็มีความคาดหวังมีความคาดหมายให้ได้กำไรจากการเทรดใช่ไหมนั่นคือสาเหตุหลักเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เราก็คาดหวังว่าเฮ้ยเงินที่เราเติมเข้าไปมันจะเติบโตจากการที่เราเข้ามาเทรดจริงไหมตั้งแต่ตอนที่เราตัดสินใจเข้ามาเป็นเทรดเดอร์อะหรือว่าตัดสินใจเข้ามาลงทุนในพอร์ตอะแล้วเราเทรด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 อะเราต้องการอะไร
อืม อืม
ต้องการเงินทั้งนั้นแหละจริงป่ะเราก็คาดหวังกำไรไง
อา
ใช่ไหมคะดังนั้นเวลาที่เราเทรดอะถ้าเราไม่ได้กำไร มันก็เหมือนกับการที่เราอะเหมือนกับว่าเอ้ยเราสองคนรู้จักกันฉันก็คาดหวังในตัวแวมใช่ปะแต่แวมมีพฤติกรรมอะไรบางอย่าง
อืม อืม ๆ อืม
ที่ทำให้เราแบบไม่ไม่โอเคอะ
อืม
เราก็รู้สึกผิดหวัง
อืม
เวลาเราเทรดก็เหมือนกันเราก็จะรู้สึกผิดหวัง
อืม ค่ะ
จะรู้สึกแบบนอยจะรู้สึกแบบทำไมถึงเป็นอย่างนี้
ค่ะ
พอรู้สึกไม่พอใจอารมณ์ก็มา
อา
ใช่ปะอารมณ์ก็มา
ก็เป็นอารมณ์ลบอีก
เป็นอารมณ์ลบอีกแล้วคราวนี้ก็ต่อเลยค่ะรันพฤติกรรมนั้นต่อเลยก็คือไม่ได้เธอต้องทำให้ดีที่สุดเธอต้องทำได้สิก็คาดหวัง
ค่ะ อืม อืม
ว่าตัวเองจะต้องทำให้ได้ก็กดดันตัวเองหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นใช่ไหมก็เครียดมากขึ้นเครียดมากขึ้นเครียดมากขึ้นเนี่ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าจะพูดให้เห็นภาพมากขึ้น
อืม ๆ ค่ะ โอ้โฮ ชัดเจนเลยก็คือหลัก
อืม
ๆ เลยก็น่าจะเกิดจากความคาดหวังแหละเนาะ เพราะว่าแน่นอนเรามาเทรดหวังเงิน
อืม
หวังกำไร
อืม
พอมันไม่เป็นเหมือนที่เราคาด คาดหวังปุ๊บ
อืม
ก็จะไปเลย ซึ่งแน่นอนว่า เอ่อ ผลที่เกิดจากความเครียดที่เกิดจากความคาดหวังเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะให้ผลหลาย ๆ อย่างที่มันไม่ดี ใช่ไหมคะ
ใช่
อะ จารย์เต้ยเคย เคยทำอะไรบ้างงี้ดีกว่า สมมุติอย่างตอนนั้นแบบฉันจะเอาเงิน หรือฉันจะแบบเอาเงินคืนอะ แล้วมันไม่ได้อะ
อืม overlot
อา
overtrade
ฮอตฮิตเลย มีอีกไหม
ทำทุกอย่าง คือแบบมีแม้กระทั่งว่า
<chuckles> ผ่านมาหมดแล้ว
เติมพันเหรียญอะ
อืม
สมมติว่าเติมพันเหรียญเนี่ยแล้วคือรอช็อตเดียวเลยช็อตข่าวออก
อ๋อ
แล้วคือแบบคำนวณไว้เลยว่าคือรู้เลยว่าพันเหรียญเนี่ย
<chuckles>
กดหลอดได้หนักสุดเท่าไหร่
เออ
แล้วรอจังหวะเดียวเลยข่าวออกนะซัดแม่งปึ้ง
<chuckles>
แล้วแล้วจะบอกว่ามันเคยได้ไง
แล้วเป็นไงคะ อ๋อ
พอซัดปุ๊บโอ้โหถูกทางบวกปุ๊บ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 บวกกดปิดกำไรปั้ง
โอ้โหแบบ
ได้กำไร แล้วเรารู้สึกแบบ
ชื่นใจ
yes คือแบบโคตรสะใจอะ
เออ เออ
ชนะหนึ่งครั้ง
ค่ะ
หลังจากนั้นทำอีกฮะ
ทำอีก
พอทำอีกเหมือนเดิมเลยเติมพันเหรียญ
<chuckles>
จัดเตรียมเลยแบบนั่งรอเลยวันไหนข่าวมา
อืม
มีวันไหนมีข่าวแบบแรงอะไรเงี้ยคือรอเลยแล้ว over lot คือแบบ
ค่ะ เอาอีก
lot ใหญ่สุด maximum
ทำอีกอืม
กดได้เท่าไหร่ทำอีก ข่าวออกปุ๊บซัดเลยปึ้งผิดทางพอระเบิดปังต่อหน้าเลย
<laughs>
แล้วเรารู้สึกแบบ เฮ้ย ทำไมอ่ะแบบไม่ได้แล้วแล้วคือจิตใต้สำนึกเราอ่ะมันเคยแบบเคยได้แล้ว
เออ
yes แล้วมันเคยสำเร็จครั้งหนึ่งแล้วใช่ปะ
เอออืมอืม
มันก็มีความเชื่อว่า
ต้องได้
มันต้องได้เติมพอร์ตใหม่พันเหรียญตอนนั้นเลย แล้วก็รอจังหวะแบบ
เอาอีก
รอจังหวะ ข่าวจบใช่ปะรอจังหวะหาจุดเข้าดีๆเริ่มบี้แล้ว
อ่า
เออแล้วก็ over lot คือแบบสมมติมันเทใช่ไหมเราก็คิดว่ามันต้องเด้งกลับ
อืม
buy ปั๊บ
<chuckles>
เด้งนิดนึงลงปุ๊บเลย
<laughs>
แล้ว เป็นบ้าวันนั้นอะเป็นบ้าไปเลย
<laughs> เออแต่แต่เห็นภาพเลยก็คือการที่เราแบบว่าพอเราพอเราผิดหวังปุ๊บมันก็นำไปสู่พฤติกรรมที่ไม่ดีหลายอย่างเลยเนาะ
ใช่อยากเอาคืนไง
over lot overtrade เอาคืนหรือตัดสินใจที่มันแบบมั่วซั่วไม่ได้ตามเทคนิคเลยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ ใช่
แบบโมโหอะไรคือทุกอย่าง
นะ
เนาะก็เนี่ยแหละคือคือสาเหตุที่เกิดจากความเครียดและความกังวล
เออ ถ้าหากว่าเป็นเทคนิคในการจัดการความเครียดความกังวลใช่ไหมคะคือ
ค่ะ
เราเราต้องดูก่อนว่า ทำไมเราถึงเครียดทำไมเราถึงกังวล
อืม
เพราะอะไรอ่ะ
อืม
คือเวลาที่เราเทรดใช่ไหมเราอันดับแรกเลย ถ้าสมมติว่าคุณอะกำลังจะวางแผนเทรดอะ
อืม
คุณวางแผนเลยแล้วว่าตรงเนี้ยทำไมถึงเทรด
อืม
นะอ๋อ buy ตรงนี้เพราะว่าเป็น demand นะ buy ตรงนี้เพราะว่าเป็น คิว เอ็ม นะ
ค่ะ
เอส แอล อยู่ตรงไหน ที พี อยู่ตรงไหนคุณใช้ money management เท่าไหร่
อืม
คำนวณเสร็จละแล้วคุณก็รู้ไว้แล้วว่าตรงนี้จะกดหลอดเท่าไหร่
อืม
ถึงเวลาจริงๆอ่ะคุณก็แค่กดเทรดไป
อืม
ตามนั้นอ่ะแล้วคุณแบบไม่ต้องไปนั่งเฝ้าหรือกังวลมันอ่ะแล้วปล่อยให้มันเป็นไปตามแผนอ่ะคุณว่ามัน สบายใจดีไหม
อืมสบายใจ
เพราะเราคิดมาจบแล้วถ้าสมมติว่าเราบอกเฮ้ยเนี่ยฉันจะเทรดหนึ่งหลอตตรงนี้นะเป็นความเสี่ยงสมมติ
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตหนึ่งหลอตแล้วคุณวางใจไม่ได้
อืม
คุณแบบรู้สึกเครียดว่าแบบเฮ้ยหนึ่งหลอตตรงนี้ฉันเทรดนะถ้ามันติดลบคือสามร้อยเหรียญ
อืมอืม
คุณกำลังโฟกัสสิ่งที่มันไม่ได้ต้องการให้เกิดขึ้นอยู่แล้ว
ให้เกิด ค่ะ
คุณไปโฟกัสตรงนั้นแล้วคุณก็เลยแบบเกิดความกังวลเกิดความเครียดเพราะว่ากลัวจะขาดทุนเพราะว่าคุณเข้ามาเทรดคุณจะเอาฝั่งได้อย่างเดียวอะ
<chuckles>
จะเอาได้อย่างเดียวในตลาดนี้มันได้ไหมล่ะคะ
อืมแต่เต้ยยังไม่ได้เลยนะคะได้อย่างเดียว <chuckles>
เออดังนั้น ยังไม่ได้เลยค่ะยังเสียเลยบางที
เออ
บางวันนะ เอส แอล สี่แผนติดก็ยังมีแต่เราก็รู้ว่ามันก็คือส่วนหนึ่งของความสำเร็จมันก็คือส่วนหนึ่งของสถิติใช่ไหมดังนั้น
อื ม
เวลาที่เราวางแผนเทรดอะ
ค่ะ
เราต้องดูว่า checklist ครบไหม
อืม
กลยุทธ์ที่เราเทรดอะมันครบ checklist ไหมเรามี checklist ในการเทรดหรือเปล่า
ค่ะ
นะสอง money management อะ
อืม
อยู่ในความเสี่ยงที่เรายอมรับได้หรือเปล่า
อืม
ถ้าหากว่า checklist ครบ money management อยู่ในความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ที่เหลือเราก็วางไม้แล้ววางใจ
เออ
ใช่ป่ะวางไม้แล้วก็วางใจค่ะ
คีแพง
เท่านั้นเลยพอเราวางไม้แล้ววางใจอ่ะเราจะมีความเครียดไหมคะพี่แบม
อืม โอ้โฮ ไม่มีแน่นอน เพราะว่าเราทำในสิ่งที่เราทำได้ทั้งหมดแล้ว
ใช่ ใช่อย่าลืมว่าตอนที่เราวางแผนตอนที่เราวิเคราะห์กราฟอะเรามีสติดี
นะคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ
อืม
อย่างที่เมื่อกี้ได้วางแผนใช่ไหมคือมีสติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะดังนั้นเนี่ยพอเราวางแผนเอาไว้ใช่ไหมอย่างเมื่อเช้าเนาะวางแผนให้นักเรียนห้องท่าไม่ตายพันล้าน
อืม
ก็ให้นักเรียนดูเฮ้ยนักเรียนดูสิเนี่ยราคามาถึงจุดที่เราวางแผนแล้วรอ buy เป๊ะเลย
อืม
สวยมากด้วยแล้วไปตามแผนคือขึ้นบวก สองพัน จุดโคตรสวยเลย
ค่ะ
ลองคิดดูว่าในระหว่างทางก่อนที่จะมาถึงจุดที่เรารอโหมันขึ้นขึ้นลงลงแบบเยอะมากถ้าเราอ่ะไม่ไม่ไม่รอตามแผนอ่ะ
อืม
แล้วเราไปเทรดกลางกลางทางอ่ะมันจะไม่กังวลได้ไง
อา
มันจะไม่เครียดได้ไง
จริง
เพราะอะไรคะเพราะไอตอนที่เราตัดสินใจไปเข้ากลางทางอ่ะเราเข้าด้วยอารมณ์แล้วค่ะตอนนั้นคุณไม่มีสติละ
อืม อืม
คุณไม่มีสติแล้วค่ะเวลาคุณเข้าด้วยอารมณ์อ่ะคุณจะเกิดอารมณ์หลังจากนั้นตลอดค่ะคุณจะมีความเครียดค่ะคุณจะมีความกังวลค่ะคุณจะมีแบบความหงุดหงิดนะ
อืม
พอผลลัพธ์มันแบบออกมาแล้วตัวเลขมันไม่ได้ไปในทิศทางที่คุณต้องการเนี่ยคุณก็จะแบบตึงแล้วคุณจะเครียดละคุณจะเริ่มเป็นบ้าแล้วบ้าอ่อนๆนะนึกออกใช่ไหมคุณจะเริ่มแบบบ้านิดนิดนิดนึงแล้วอ่ะคุณเก็ตปะคุณจะเริ่มเฝ้าแล้วคุณจะเริ่มนอนไม่ได้คุณจะเริ่มแบบกระวนกระวายแล้วคุณจะเริ่มอารมณ์เสียแล้วคุณจะเริ่มแบบกินหัวคนข้างๆแล้ว
อืม ค่ะ อืม <chuckles>
<laughs> คุณเก็ตไหม
อืม
คุณคิดดูอ่ะเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้วางแผนไว้แล้วคุณแบบไม่ได้ทำตามแผนมันก็เลยปั่นป่วนไง
อืม อืม ค่ะ
นึกออกไหมเหมือนล่าสุด Open House เนาะ
อืม
เล่าให้นักเรียนฟังว่าลองนึกว่าถ้าวันนี้คุณคือกัปตันที่เป็นกัปตันเครื่องบินนะ
อืมเครื่องบิน
ใช่คุณเป็นกัปตันอะที่คุณจะต้องขับเครื่องบินออกไปอะแล้วมีผู้ผู้โดยสารสามร้อยห้าสิบคนอยู่บนเครื่องบินนี้อะ
อืม ค่ะ
คุณคิดว่า checklist สมมติ checklist มีมีอยู่ทั้งหมดหกข้อ checklist ครบห้าข้อแล้วคุณบอกโอเค
บินเลย
ลูกเรือเดี๋ยวเราจะบินเลยนะเรา take off กันเลยนะคุณคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคืออะไรคุณคิดว่าคนทั้งลำเนี่ยจะแบบเบาสบายไหมจะรู้สึกแบบ
<chuckles>
enjoy กับการ take off ครั้งนี้ไหมอ้าวทุกคนตอนนี้เราขาด checklist อยู่หนึ่งอย่างนะคะแต่ไม่เป็นไรนะอีกห้า checklist เนี่ยมันครบแล้วเดี๋ยวเราบินเลย
ส สมมุติว่าตอนนี้เอ่อทุกอย่างเครื่องยนต์อะไรทำงานดีหมดนะคะแต่เหลือล้อไม่กางอย่างเดียวทุกคนสบายใจได้
เออ
<laughs> ล้อกางไม่ได้ <chuckles>
อะไรอย่างนั้นคุณคุณรู้สึกอย่างไง
อืม
สมมติว่ากระบวนการเทรดของเราอ่ะมันมี checklist อยู่หกข้อแต่ครบแล้วห้าข้ออีกข้อนึงไม่ครบ
อืม
แล้วคุณบอกว่าคุณจะ take off อ่ะแน่นอนอ่ะสิ่งที่มันจะเป็นอ่ะคุณก็เฝ้าพบด้วยความเครียดความกังวลเพราะคุณก็ไม่รู้ว่าเครื่องบินของคุณแม่งจะตกหรือเปล่าจริงไหมคุณก็ไม่รู้ว่าผู้โดยสารเนี่ย
อืม
จะตายทั้งลำเปล่าเครื่องบินจะระเบิดจะนู่นนี่นั่นไหมมันเหมือนว่าพอร์ตจะแตกไหมอ่ะกูจะตายไหมเนี่ยตอนนี้
อืม อืม อืม
get ไหม
อืม
แต่ถ้าหากว่า checklist มันครบอะหกข้อครบหมดเลย
ก็จบ
เป็นไงคะเวลาคุณ take off คุณก็จะ
ค่ะ
take off แบบสวยๆ
อืม
เบาสบาย
หลับสบาย
คือเวลา take off เสร็จปุ๊บ คุณรู้ไหมว่าพอขึ้นไป take off เสร็จปุ๊บอะเคยแบบเข้าไปดูพวกคลิปกัปตันอะไรอย่างเงี้ย
อาค่ะ
เขาก็จะแบบใช้ autopilot เนาะแล้วก็ไปนอนเลย
อาแล้วเขาก็ ทำอย่างอื่นเลย
ใช่เขาก็ไปนอนเขาไปนอนพักระหว่างบินเขาไปทำอย่างอื่นเขาไปเข้าห้องน้ำไปนู่นนี่นั่น
เออใช่ อา
เขาไม่มานั่งแบบ จะรอดไหมจะรอดไหมขับเครื่องบินอยู่เฮ้ยข้างหน้ามีอะไรไหมอย่างงี้ป่ะ
<chuckles> อืม
ไม่ใช่ไง
ค่ะ
ใช่ป่ะเขาก็แบบไปพักอ่ะเออยังชอบแบบไปนั่งดูแบบเออ
ใช่ <chuckles>
เนาะคือคือเราอ่ะ
จริงจริง
ก็ก็ต้องเรียนรู้จากตรงเนี้ยสุดท้ายเขาก็แบบไปทำอย่างอื่นใช่ปะเดินไปเข้าห้องน้ำไปจิบกาแฟไปจีบแอร์โฮสเตสมา
อืม อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
เออพอแบบใกล้ใกล้จะ landing เป็นไงคะอ่ะ alert ดังใกล้จะ landing แล้วอ่ะมาเช็คหน่อยจะ
อืม
landing ละ
อืม
อย่างเงี้ยเขาก็ค่อยมาแบบมานั่งดูตอน landing
อืม
ใช่ปะแต่ของเราเวลา
แค่นั้น
landing อ่ะ เราตั้ง take profit ไว้อ่ะ ใช่ปะ เราอาจจะตั้งตั้ง alert ก่อน take profit ก็ได้ มาดูตอน landing ว่าติด spread ไหมจะ take profit หรือเปล่า
<laughs>
<laughs> ก็ได้แต่สุดท้ายคือแบบจุดเข้าสวย
เป็น ค่ะ
ยังไง landing ก็สวยค่ะ
เออโอ้โหเนี่ยวันนี้เรียกว่าได้ทั้งคีย์แพงแล้วได้เห็นภาพจริงๆนะคะ
อืม อืม ค่ะ แม้ว่าจะเป็นกลยุทธ์เทรดสั้นนะ
ค่ะ
คือเราอะ จะบอกว่ากลยุทธ์เทรดสั้นก็คือเราเราอาศัยเก็บเด้งไงเก็บเก็บตามจุดย่อเด้ง
ค่ะ
เก็บตาม
ค่ะ
อ่า demand supply อย่างเงี้ยใช่ไหมจบงานไวเนาะ เชื่อไหมว่าตอนที่ทำกลยุทธ์อะ
ค่ะ
คือเห็นชัดเลยว่าเฮ้ยถ้าเราแบบจะเก็บทองอย่างเงี้ยยี่สิบ pip หรือว่าสองร้อยจุดอะ
อืม
เราก็เราก็ต้องแบบเฮ้ยเก็บเลยนะสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อย
อืม
ถึงปุ๊บก็ต้องเก็บถึงปุ๊บก็ต้องเก็บถึงปุ๊บก็ต้องเก็บมันเหมือนกับว่าเราอะ
อืมอืม ค่ะ
checklist ครบใช่ปะ
อืม
take off ปึ้งเปิดไม้ใช่ไหมเปิดไม้ปุ๊บ take off ราคาปึ๊บ
ค่ะ
บิน สวยเลย
อืม
ใช่ปะหลังจากนั้นพร้อม landing ก็คือจะ
อืม
take profit ละ
ค่ะ
คุณต้องนึกดูว่า คุณต้องใส่ mindset เนี้ย mindset ที่ว่า เฮ้ย มันไปปุ๊บมันจะ take profit แล้วอะ มันสวยละ
อืม
เราก็ต้องแบบ เก็บ take profit ก่อน มันเหมือนกับว่าเราบินแล้ว
อืม
เราต้องหาจุดลง
อืม
คือเราต้องยอมรับตั้งแต่แรกว่า
ต้องมีจุดหมายอืม
ใช่เราต้องมีเป้าหมายฮะ คือเหมือนกับว่ากลยุทธ์เราอะมันชัดเจนอยู่แล้วว่า
ค่ะ
เข้าตรงไหนออกตรงไหนมันชัดเจนแต่แรก
อืม อืม
อยากให้พวกเราวาง mindset ไว้ว่าเฮ้ยถ้าคุณ take off ถ้าคุณเป็นกัปตันอะแล้วคุณขับเครื่องบินลำเนี้ย
อืม
take off อะคุณต้องหาจุด landing ให้ได้
อา
เพราะบางทีแบบบางคนแบบ take off แล้วแบบออกตรงไหนดีครับ
ไม่รู้แล้ว
อาจารย์ออกตรงไหนดีคะ
<chuckles>
เอ้าก่อน take off ไม่ไม่ดูจุด landing หรอว่าจะออกทางไหนอะ
ไม่มีจุดหมายอืม
ถ้าเกิดว่าเทรดแล้วไม่มีจุดหมายอะคือความกังวล
ใช่
อยู่เต็มเต็มอกอะ
แล้วมันไร้ไร้เป้าหมายมันเลื่อนลอย
เข้าใจใช่ไหมต่อให้บวกต่อให้ถืออยู่นะความกังวลอยู่เต็มเลย
อืม อืม
ทั้งนั้นที่บวกแต่ทำไมกังวลวะ
อืม
ทั้งนั้นที่บวกแต่ทำไมเครียดวะ
อืม
เครียดทำไมอะกลัวอะไรอ๋อ
อืม
ตอนนี้บวกอยู่ค่ะร้อยจุดสองร้อยจุดสามร้อยจุดกลัวมันกลับมา เอ้า
อา ค่ะ
ถ้ากลัวมันกลับมาอยากได้เงิน ก็ landing ซะ ก็จอดซะ
อืม
ก็คือจบแล้ว
อืม
ถ้าเรารู้ว่าอารมณ์ของเราอะความกังวลหรือความเครียดเริ่มมาเมื่อไหร่ ง่ายสุดคือ landing ซะ
อืม
ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุค่ะ
ประมาณนี้ โอ้โห เชื่อว่าวันนี้เข้มข้นมากๆ แล้วก็ได้อะไรไปเยอะมากๆนะ อยากให้ทุกคนลอง
อืม
ลองไปทบทวนดูแล้ว reflect ตัวเองดูนะคะ ว่าเรายังมีอะไรที่ต้องแก้ มีอะไรที่ยังทำไม่เหมือนคนสำเร็จ แล้วก็ปรับให้มันเหมือนเท่านั้นเองเนาะ แล้วถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจับมือทำเทรดทอง หรือว่า Bootcamp นะคะติดต่อแอดมินได้
อืม ค่ะ
คือต้องบอกว่าจับมือทำเทรดทองเนี่ย อาจจะเน้นคนที่อยากเทรดทองคำนะเน้นพฤติกรรมทองเป็นหลักนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิด
ค่ะ
Bootcamp เนี่ย จริงๆค่อนข้างจะโฟกัสในเรื่องของ Technical Mindset เอ็ม เอ็ม ในหลายๆเรื่อง
ใช่ ถ้าถ้าหากว่าใครอยากจะเข้า
อืม
Bootcamp นะคะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ซึ่งลดลดมาจาก
อืม
แสนสามหมื่น กว่าบาทนะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งแสนสองหมื่น บาท สามารถสอบถามแอดมินได้นะ แล้วถ้าหากว่าใครซื้อในช่วงนี้ยังมีมีราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ
อืม
สามารถสอบถามแอดมินได้เลยค่ะ
ใช่ ซึ่ง Bootcamp เนี่ยเราจะไปอยู่ด้วยกันเต็มๆ
อืม
สามวันสองคืน
ใช่ ซึ่งซึ่งคุณแบบเป็นเทรดเดอร์หรือเป็นคนที่ไม่เคยเหลือเต้ยเลยอ่ะ คุณจะได้ท่าไม้ตาย คุณจะได้กลยุทธ์ในการเทรด
อืม
ได้ท่าไม้ตายที่แบบเต้ยเทรดแบบเนี้ยเราได้เงิน
อ่าใช่
เทรดแบบเนี้ยได้เงิน เทรดแบบนี้ได้เงิน จังหวะการเข้าเทรดแบบเนี้ยเราได้เลยนะ ก็คืออยู่ใน bootcamp เนาะ
ก็คือมีสอนเทคนิคแบบถ้าแบบเทคนิคใหม่ๆด้วย
ใช่ ใช่
นะคะ
เอาง่ายๆคือ มันมีไพ่ใบสุดท้ายที่ได้จะวางใน bootcamp
อายา
นี่แหละนะคะ
ซึ่งอันนี้โค้ชก็ยังไม่เคยเรียนนะทุกคน
ใช่
เราไปเรียนเหมือนกัน
เดี๋ยวปล่อยไพ่ใบนี้ให้
นี่นะคะ อ่ะ ก็ฝากไว้แล้วกัน วันนี้ขอบคุณอาจารย์เต้ยมากๆนะคะ
อืม สวัสดีค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับทอล์กกะเต้ยในวันจันทร์หน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เทรดเดอร์ที่อยู่รอดในตลาดมีเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ร่ำรวยจากการเทรด เหตุผลที่เขาสำเร็จ เพราะพวกเขาเข้าใจสิ่งนี้ มือทำเทรดทองเป็น Bangkok ที่จะช่วยยกระดับความสามารถในการเทรดของคุณ ด้วยเทคนิคการเทรดทองที่เข้าใจง่าย พาคุณอ่านโซนสำคัญ เข้าใจแนวรับแนวต้าน จับเทรนด์ตลาดและพฤติกรรมทองคำ พร้อมวาง trade setup ที่ใช้ได้จริง ในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคมนี้ ผ่านระบบ e-learning ปูพื้นฐานให้คุณเข้าใจ และมาเจอกันในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม เราจะพาคุณจับมือทำจริงกับดรเยาวลักษณ์เสมาทอง ผู้เชี่ยวชาญในตลาดทองคำที่จะช่วยให้คุณมั่นใจในทุกการตัดสินใจ งานนี้ห้ามพลาด ถ้าคุณพร้อมที่จะเป็นหนึ่งใน ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น